อ๋อสัตว์มึงฟังนะเว้ยเหี้ยพวกว่าทีเฮดไอ้สัตว์กูมากับบังรอนไอ้สัตว์ควยไม่ว่าหน้าไหนกูไม่กลัวไอ้สัตว์ อ๋อ เหี้ย ว้าว อ๋ออ๋อ เหี้ยเหี้ย
อาจีเฮดไอสัตว์และกูนำทัพด้วยบังรอนและพวกกูมาเหมือนราชสีห์เปรียบดั่งเป็นมังกรข้าพวกมึงเป็นศพกูทำให้มึงนั้นจำยอมกูให้มึงเข้ามาลองฟังมึงห้าวกับใครก็ได้สัตว์แต่อย่ามาห้าวกับบังรอนกูนำทัพด้วยบังรอนและพวกกูมาเหมือนราชสีห์เปรียบดั่งเป็นมังกรข้าพวกมึงเป็นศพกูทำให้มึงนั้นจำยอมกูให้มึงเข้ามาลองฟังมึงห้าวกับใครก็ได้สัตว์แต่อย่ามาห้าวกับบังรอน
อาจีเฮดพวกกูเจจ่ายกูซามึงหายเลยป่ะไอทิศกูบอกศัตรูทั้งหลายว่ามันคงสายถ้าอยากเป็นมิตรกับอย่าไอพวกตัวโคพวกตัวขี้โลกนะอยาไปชิดมึงรู้ว่ากูอ่ะอาจีเฮดเกิดมาเป็นเพชรเจ้าแกงกันนิดแกงกระจอกอย่างมึงกูกดจนมิดตอนนี้กูพร้อมกันทุกสนามมาทุกสนามกูบอลจะฟิตแล้วถ้ามึงลองในโลกเป็นเล่นชีวิตพวกมึงเป็นคงพีชก่อนหน้านี้เห็นไหมมึงเต้นแต่มองอีกทีฉันก็ซักลงดิกเลยไอ้เหี้ยคิดจะพักก็คิดแต่คิดแคสแล้วถ้ามึงอยากแต่งงานมึงอยากจะซักก็รีดแมสอ่ะอ๋อลิงกูไว้สับเป็นซิกแซกอ่ะลิงแกพวกมึงมันโง่กูยิงมึงโป้งมาคิดแค่ไอ้สัส
อาจีเฮดไอสัตว์และกูนำทัพด้วยบังรอนและพวกกูมาเหมือนราชสีห์เปรียบดั่งเป็นมังกรข้าพวกมึงเป็นศพกูทำให้มึงนั้นจำยอมกูให้มึงเข้ามาลองฟังมึงห้าวกับใครก็ได้สัตว์แต่อย่ามาห้าวกับบังรอนกูนำทัพด้วยบังรอนและพวกกูมาเหมือนราชสีห์เปรียบดั่งเป็นมังกรข้าพวกมึงเป็นศพกูทำให้มึงนั้นจำยอมกูให้มึงเข้ามาลองฟังมึงห้าวกับใครก็ได้สัตว์แต่อย่ามาห้าวกับพังยับเจอกับพวกกูกูบอกไว้เลยว่าพังยับให้แม่มึงมาคำนับยัดแม่ไอสัตว์มันก็อย่ามาห้าวเพราะนี่บังรอนมันนามท็อปพวกกูเหมือนราชสีห์ตอนที่พวกกูมายัดแม่มึงทำนะท่าจะหนีสัตว์มันก็น่าจะรู้ว่าพวกกูด่าคนจะนานอ่ะตอนกูด่าเสร็จแล้วกูจ่อปืนเข้ากระบาลอ่ะมึงก็ไม่ต้องพูดเพราะว่าพวกกูนั้นรำคาญกูด่าของมึงนะไม่ค่อยจะชิวกูให้คนดูเป็นพยานอ่ะคุยพวกกระจอกมึงเจอกูไม่รอดชัวร์ไฟในใจสั่นและกูไม่เคยจะมอดมัวอาจจะเห็นไอ้สัตว์และพวกกูอยู่เป็นครอบครัวและพวกกระจอกมันก็โดนกูเก็บยัดแม่สัตว์เป็นรอดตัวกูนำทัพด้วยบังรอนและพวกกูมาเหมือนราชสีห์เปรียบดั่งเป็นมังกรข้าพวกมึงเป็นศพกูทำให้มึงนั้นจำยอมกูให้มึงเข้ามาลองฟังมึงห้าวกับใครก็ได้สัตว์แต่อย่ามาห้าวกับบังรอนกูนำทัพด้วยบังรอนและพวกกูมาเหมือนราชสีห์เปรียบดั่งเป็นมังกรข้าพวกมึงเป็นศพกูทำให้มึงนั้นจำยอมกูให้มึงเข้ามาลองฟังมึงห้าวกับใครก็ได้สัตว์แต่อย่ามาห้าวกับบังรอน